นี้ถูกบันทึกไว้ก่อนที่โลกจะตื่นเต้นกับคำว่า The Secret หรือกฎแห่งแรงดึงดูด มีชายคนหนึ่งได้ถอดรหัสวิทยาศาสตร์แห่งการสร้างความมั่งคั่งไว้หมดแล้ว ชายผู้นั้นมีชื่อว่า Wallace D. Wattles เพราะเขาไม่ได้สอนเรื่องการขอพรหรือรอโชคช่วย แต่เขาสอนถึงการคิดและการกระทำในวิถีทางที่แน่นอน หัวใจสำคัญที่วัตเทิลค้นพบและเป็นรากฐานของทุกสิ่งก็คือ การมีอยู่ของพลังงานดั้งเดิมหนึ่งเดียวที่สร้างสรรค์และแทรกซึมอยู่ในทุกสรรพสิ่ง เขาเรียกสิ่งนี้ว่า สสารไร้รูป มันเป็นคำที่อาจฟังดูแปลก แต่ลองจินตนาการตามให้เห็นภาพง่ายๆ ลองนึกถึงอากาศธาตุที่มองไม่เห็น ซึ่งอยู่รอบตัวเรา ลองนึกถึงพลังงานควอนตัมที่พร้อมจะก่อตัวเป็นรูปอะไรก็ได้ นั่นแหละคือสสารไร้รูป มันคือดินน้ำมัน
นี่คือสิ่งที่นะคะสิ่งที่เรา